มาแล้ว มาแล้ว รอกันนานยัง รอกันนานแล้วใช่ปะงั้นเริ่มเลย
Money, money, green, green, money's all I need, need. Money, money, green, green, money's all I need. Like a king, cash rules everything around me.
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกๆคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการรีวิว skin The Series กันเช่นเคยเลยนะคะ และ skin ที่เราจะหยิบมาเล่นรีวิวนี้เป็น skin ที่มีชื่อว่าไป่เจ๋อและเราสิบสามอีกแล้วเช่นเคยนั่นเองค่ะ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ย Pei Lan นะคะ ได้เดินทางมาถึง หกพัน subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆก็แอบดีใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปดูคลิปเก่าๆตัวเองมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยตอนที่ประมาณ แปดสิบสาม คลิป จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน subscriber ตอนนี้นะคะ ถ้าจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย คลิป จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สองพัน subscribe แต่ว่าตอนนี้นะคะ สองร้อย กว่าคลิป อยู่ที่ หกพัน กว่า subscriber แล้วนะคะ ทุกคนแสดงว่าเส้นทางหมื่น sub อยู่อีกไม่ไกลค่ะ เอาละค่ะ พูดมากมาเยอะแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ ว่าตอนที่เขาอยู่ที่ ห้าพัน subscribe เขาได้มีการเอ่อทำคลิป skin ของ main หลัก สอง ตัวละครเลยนะคะ ก็คือเอ่อแม่หมอหมอแบบหมอด็อกเตอร์เลยนะคะ แล้วก็ Bloody Queen นะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยเขาติด tier S มาทั้ง สอง ตัวเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเล่น main รองกันนะคะ ทุกคนอุ้ยวันนี้ main รองนะคะสอง skin นี้เนี่ยอย่ามาดูถูกกันนะสอง skin นี้นี่ meta โตอินขั้นเทพเลยนะจะบอกให้
พูดมากอยู่นั่นแหละนะ รีบๆพูดให้จบแล้วก็รีบไปเล่นเกมได้เลยนะ ลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้นะมี คิว แอนด์ เอ ด้วยนะ
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเนี่ยอย่าลืมดูกันนะคะ เออใช่จริงด้วยสิเนาะวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้เธอมาถามให้อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า
คิว แอนด์ เอ รอบแรกยังไม่จบอีกเหรอเจ้าของช่องคอจะก็แหบไปเหมือนกันนะ
เอาเถอะนะช่างมันเถอะเอาเป็นว่าหวังว่าวันนี้เนี่ยจะไม่มีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับว่าพี่ใช้ iPad อะไรเล่นแล้วนะ เพราะว่าถามไปแล้วก็ตอบไปตั้งแต่ คิว แอนด์ เอ แรกแล้วอ่ะหยุดถามกันมาได้แล้ว เอาละค่ะมาแล้วจริงๆก็มีสิ่งที่อยากจะพูดเยอะมากเลยนะคะ เพราะแบบครบ หกพัน subscriber ทั้งทีอะสิ่งที่อยากพูดอยู่เต็มหัวเต็มไปหมดเลยอะนี่เจ้าของช่องรีบๆเปลี่ยนตัว skin ก่อนเถอะนะเดี๋ยวเธอก็ลืมเข้ารอนั่นสินะเอาล่ะเปลี่ยนก่อนก็แล้วกันเมื่อไหร่ควีนมีจะออกไอดีหลักสักทีเนี่ยถ้าสำหรับใครที่ถามว่า หกพัน subscriber เองอะทำไมมันต้องดีใจขนาดนั้น คือเออพี่เนี่ยมีความรู้สึกอยากที่จะเป็นนักพากย์มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็แบบอยากเป็นสตรีมเมอร์อยากเป็นเอ่อเหล่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะอินฟลูเอนเซอร์อะไรประมาณนี้แล้วพอได้ไปแล้วคือจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ดังหรือว่ามันก็ไม่ได้อะไร แต่รู้สึกว่าถ้าทุกคนเนี่ยชอบแล้วก็สนับสนุนเราเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ อีกอย่างเนี่ยมันมันมันรู้สึกดีใจที่มันถึงแม้ว่าจะไม่มากมันจะไม่ถึงหมื่น subscribe แต่มันก็มาได้เยอะนะถ้าสำหรับทางที่เราเดินมาด้วยตัวเองอะภูมิใจฝุดๆ เอาล่ะพูดกันมาเยอะแล้วนะคะเกือบลืมไปแล้วมั้งเนี่ยว่าคลิปนี้เป็น คิว แอนด์ เอ เพื่อให้เอ่อเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วย เขาจะขอเล่นเกมไปด้วยนะคะ แล้วก็ จะถามคำถาม คิว แอนด์ เอ ไปด้วยเลยก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พากย์ gameplay มากนะคะ ขอแบบขอแบบครึ่งกึ่งกลางๆก็แล้วกันเนาะ เออคุณแม่คะเริ่มที่คำถามแรกได้แล้วนะคะ เออนั่นสิเนาะเออคำถามแรกจากน้องอาร์ทอนนะคะ ทุกคนอ่านอ่านผิดขออภัยนะคะ คือน้องเขาบอกว่าอยากให้พี่พากย์เสียง Queen Bee ไปแล้วก็ตอบเอ่อคำถามสลับกันไปมานะคะอ่ะมาดูคำตอบแรกอ่ะมาดูคำถามแรกกัน อาจจะถามอะไรได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละข้อคือถามกันเยอะมากคำถามแรกก็คือ มาม่าเล่นเกมนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ แล้วก็ชอบอะไรในเกมนี้ วันหนึ่งเคยคิดว่าอยากจะเลิกเล่นเกมนี้หรือเปล่า แล้วคุณแม่คิดว่าชอบเสียงพากย์ตัวเองในละครไหนที่สุด โอ้ยลูกสาวแม่ที่สุดอ่ะอันนี้อันนี้เราถามก่อนนะคะ ก็เล่นเกมนี้มาตั้งแต่ตอนที่ skin โซเฟียของน้องกีตาเข้าเลยน่าจะกี่ปีแล้วอ่ะห้าหกปีแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ เกมนี้มันเปิดไปกี่ปีแล้วแวะโอ้ยแล้ว hunter มาขอวิ่งไปชกไป โอ้ยแล้วถามว่าชอบอะไรในเกมนี้เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือการที่เพื่อนสมัยมัธยมเนี่ยชวนเขามาเล่นค่ะทุกคนก็คือแบบประมาณว่าเฮ้ยแกมาเล่นเกมนี้หน่อยสิตอนแรกเราก็แบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอ้ย hunter คนนี้กลัวแต่นะเนี่ยก็เออตอนแรกก็ไม่เอาดีกว่านะคะแต่พอเห็นโจเซฟตอนนั้นอะคือรู้สึกว่าโจเซฟหล่อมากทุกคนคือแบบเขาแบบเฮ้ยสเปคเลยอะผู้ชายผมขาวว่าแกแล้วแบบผู้ชายผมยาวด้วย เข้ามาก็คือ main โจเซฟตัวแรกเลยนะคะแล้วแบบเข้ามาก็ติดเล่นยาวไปดูคลิปตัวเออของของของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไปดูคลิปของสตรีมเมอร์คนอื่น วิธีการเล่นวิธีการอะไรนี่เขาเคยเขาเคยแบบค้นหาได้นะ เล่นเกม Identity V ถึงเลเวลไหนถึงจะมีตู้ซื้อของ ไอ้บ้า ก็แค่กดเล่นแต่อีสองก็พอแล้วป่ะส่วนที่ถามว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเลิกเล่นเกมนี้หรือเปล่า อืมเคยคิดอยากจะเล่นเออเคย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 เอ้ยเคยคิดอยากจะเลิกเล่นเหมือนกันตอนที่แบบหมดไฟจริงๆเพราะสมัยก่อนนะคือเขามีไฟเพราะว่าดูสตรีมเมอร์บางคนเขาจูแล้วเขาจูเก่งมากคือแบบมีความสุขในการจู hunter มากแต่หลังๆเนี่ยคือพอเราไต่ rank สูงๆมาหรือว่าเริ่มอะไรเงี้ยมันมันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มเครียดกับการลง rank นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยไต่ rank แบบซีเรียสอะไรเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถามว่าชอบเสียงพากย์ตัวเองในคอละครไหนที่สุดถ้าถ้าเอาความชอบของตัวเองเลยก็คือเขาชอบเสียงของมิจิโกะมากเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสิ่งที่เขาถนัดที่สุดก็จะคงจะเป็นเสียงของแมรี่ก็คือพูดปุ๊บพูดได้ปั๊บเลยเป็นเสียงประจำตัวไปแล้ว ต่อไปของคุณแทนนี่ควีนค่ะ ท่านแม่จะมีการวางแผนอะไรในอนาคตต่อไป และอยากจะ collab กับไอเดนช่องไหนบ้างปลอขอให้มีความสุขในปีหน้าขอให้หนึ่งหมื่น sub นะคะ สาธุอุ้ยน้องทันนี่ควีนนี่ตั้งแต่แบบอวยพรวันเกิดแล้วนะขอบคุณมากเลยนะคะก็การวางแผนในช่องในอนาคตเนี่ยพี่ก็คิดว่าพี่เนี่ยอาจจะมีการแจกกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะเริ่มมีความแบบเล่นเกมอื่นบ้างตัวอย่างเช่นแบบลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสักสักหนึ่งหนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งเดือนมีเล่นเกมอื่นบ้างเช่นอาจจะเล่นเกมผีหรืออะไรอย่างงี้แบบทุกคน request ได้แต่ว่ามันยังมีข้อจำกัดที่เขายังทำไม่ได้ก็คือเอ่อบางอย่างเขายังไม่สามารถโหลดได้อะไรเงี้ยก็เอ้ยมีความคิดที่อยากจะกลับมาเล่นเกมเก่าๆหรือทำคอนเทนต์ใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับไอเดนบ้างเพราะว่าเริ่มเปิดรับสปอนเซอร์หรือว่าเริ่มเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็มีคิดว่าวันนึงเนี่ยจะเริ่มมีการเปิดกล้องมีการเปิดหน้านะคะแล้วก็จะมีการแบบรีวิวสินค้าอะไรประมาณนี้ได้นะคะเพราะว่าเออมันมันก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็คืออ่ายังยังไม่มั่นใจว่าจะทำยังไงดีนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเขาเขาก็ไม่มีคอมด้วยอะเนาะมันก็จะจำกัดอะไรประมาณนี้นะคะ คิว แอนด์ เอ ค่ะถ้าท่านแม่มีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าแล้วอยากให้สกิน เอส เอส ปีหน้าเป็นของใครชอบเสียงพากย์ของใครมากที่สุดปอลอ I love ช่องนี้มากเหมือนได้ดูอนิเมะเลยโอ้ยขอบคุณค่ะน่ารักมากโอ้ยคือแบบดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขามีจุดประสงค์อะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยที่ฮันเตอร์ก็ตามจังเลย <laughs> คือแบบทำไปทำมันมีที่ใจนะโอ๊ยแล้วโดนเฉยเออก็ก็นะคะทุกคนอืมพี่เนี่ยมีมีความแบบตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะให้แบบทุกอย่างในช่องนี้เนี่ยแบบเป็นนักพากย์เป็นช่องของงานพากย์ไทยของไอเดนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเป็นเอ่อเป็นต้นฉบับพากย์ไทยของไอเดนเลยอะไรประมาณนี้คือแบบเขาอยากให้ทุกอย่างเป็นนักพากย์ทุกอย่างออกมาดีทุกอย่างออกมาจากตัวละครจริงๆคือเวลาเขาจะหานักพากย์นะคะเขาก็จะหาตามเสียงในหัวเลยว่าเฮ้ยเรามองว่าตัวละครตัวนี้เสียงออกมาแวบแรกเลยคืออะไรนะคะแล้วก็ต้องคนที่สามารถเข้ากับบุคลิกด้วยได้นะคะก็ค่อนข้างที่จะอ๋ออ๋ออ๋อก็ก็ค่อนข้างที่จะเทสเสียงนานอยู่เหมือนกันนะคะแต่ละคนก็คือแบบเออเราก็หาได้นานจริงๆแต่บางคนที่เขาว้าย <laughs> คนที่เขาแบบเออไม่ได้ไม่ได้สะดวกรับงานหรือว่าแบบเออบางคนเนี่ยสมัยก่อนนะคะก็จะมีงานของเออนักพากย์นักเชิดหุ่นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเออเราก็ต้องเปลี่ยนนักพากย์แล้วนะคะถ้าคือคือบางทีอ่ะเขาเขาก็แบบไม่กล้าเปลี่ยนนักพากย์เลยเพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะไม่ชินเสียงเดิมกันนะคะแต่ว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่เปลี่ยนนักพากย์นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพากย์ผู้หญิงซะส่วนใหญ่แหละอ่าแต่ก็จะมีตัวละครอื่นแล้วก็มีคนเคยขอพากย์ด้วยเหมือนกันนะก็ <laughs> ดีใจนะคะขอบคุณมากเลยพี่มีสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าพี่มีน้องแมวค่ะทุกคนก็เอ่อถ้าทุกคนยังไม่เคยได้ยินเสียงน้องแมวก็อย่าลืมไปดูคลิปเอ่อ Minecraft ประเทศไทยนะคะนี่ขายของขายของอย่าลืมไปดูคลิป Minecraft ประเทศไทยนะคะก็ในนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรสนุกสนุกแล้วก็ตั้งใจตัดมากเลยนะคือคลิปนี้ตัดสองวันเลยนะคะคือคือแบบคือคือแบบมันใหญ่มากโทรศัพท์ระเบิดได้เลยนะคะก็ไปดูความตั้งใจของพี่นิดนึงเนาะแล้วก็เอ่อปีหน้าเนี่ยอยากให้เป็นสกิน เอส เอส ของใครจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ค่อยอยากให้สกิน เอส เอส มาแบบเป็น main พี่เท่าไหร่คือพี่อะ main เยอะมากแล้วคือเอ่อถ้ามาเนี่ยพี่ก็ไม่มีตังค์ไง <laughs> คือแบบถ้ามาแล้วเราก็ต้องเติมใช่ไหมเออแต่ว่าได้ข่าวจากเพจเวียดนามนะคะเขาบอกว่าเอ่อปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นของสาวน้อยหรือเปล่านะคะก็อืมถ้าอยากจะให้มาจริงก็คงจะเป็นหมอละมั้งนะคะก็ก็เป็นเมนหลักจริงๆส่วนชอบเสียงพากย์ของใครที่สุดก็คงจะเป็นเสียงมิชิโกะของพี่เองเนี่ยแหละค่ะก็ เป็นเป็นแบบว่าคลิปที่ทำให้แบบเราเออเราเขาเรียกอะไรนะ เปิดรันวงการเลยนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยก็เล่นตั้งแต่โอ๊ยมันลดเครื่องแล้วทุกคนมันลดเครื่องแล้วไม่เป็นไรเราจะปั่นต่อไปนะคะ ก็คลิปนั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เราทำด้วยความเป็นตัวของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วแบบตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังเล่นไม่เก่งเลยมั้งค่อยๆฝึกเล่นเกอิชาจูเกอิชาก็ยังไม่เป็นเลย คือเพิ่งได้ iPad มาใหม่ไงพอได้ iPad มาใหม่ก็เริ่มฝึกตัวละครตัวนั้นตัวนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เอ่อถ้าใครคิดถึงเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่สนับสนุนกันมานานๆนะคะ แล้วก็ถามจริง นี่ฉันต้องเปิดประตูเองแล้วเหรอ <laughs> โอ๊ยนี่ฉันต้องเปิดประตูเองแล้ว โอ๊ยตายเถอะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นอ่าการช่วงการบ่นนะคะ เก็บเอาไว้ให้คลิปที่สองบ้าง <laughs> คือแบบแต่ละแต่ละคำถามคือเขาอาจจะถามมาไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้อัลกอริทึมมันแบบปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอให้มันแบบพอเถอะคือแบบเออเขาเนี่ยตั้งใจทำทุกคลิปเลยใช่ไหมคือไม่ว่าจะการหานักพากย์เจนนักพากย์นะคะ ทุกอย่างเลยก็คือแบบหาเออแบบตั้งใจมาก คือใครที่บอกว่าเขาใช้ เอ ไอ เนี่ยเขาจับฟาดก้นจริงนะ คือแบบตั้งใจขนาดนี้ แล้วคือยอดวิวมันไม่เปิดการมองเห็นนี่ซ้ำอ่ะ คือแบบจุดเขย่าคอหยุดเดี๋ยวนี้
ดีเจ้าของช่องนี่เธอลืมบ้าบออะไรไปหรือเปล่า
หืมลืมอะไรเหรอ
ว่าคนนี้เขาถามเธอว่าถ้าอยาก collab กับเอเลนช่องไหนบ้างยังไงเล่า
เอาละเปิดเปิดให้ดูก่อนนะคะวิลืมไปเลยคือขอโทษจริงๆ คือสมองช่วงนี้ประมวลผลช้านิดนึงนะคะ อยาก collab กับไอเดนช่องไหนบ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่ก็อืมไม่รู้เหมือนกันสิ <laughs> คือไม่รู้ว่าจะ collab กับใครดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยาก collab ด้วยเนี่ยก็สามารถแบบ ดี เอ็ม มาได้เลยนะ ก็แบบอยากเกาะคนดังเหมือนกันค่ะ
พอพอพอเลยตั้งสมาธิกับการเล่นฉันซะบ้างนะ เอาล่ะ ทีนี้ฉันต้องถามเธอสินะ คิว แอนด์ เอ อยากรู้ว่าพี่มีคู่จิ้นวายหรือเปล่า ถ้ามีมีกี่คู่แล้วก็มีใครบ้าง เขาบอกว่าไม่ต้องตอบมันก็ได้นะรำคาญ
ฉันว่าคนที่รำคาญฉันน่าจะเธอมากกว่านะอืมมีคู่จิ้นวายไหมวายไหนอะคือแบบยูริเหรอยูริหรือแบบยาโอยหรือเปล่า <laughs> คือ คือเขาไม่รู้ว่าคือเขาจิ้นไปเรื่อยเลยคือแบบว่าอ่าเขาเขาไม่ได้จิ้นแบบ อ่า ความความเหมาะสมหรืออะไรตามคนอื่นเขาแต่เขาเห็นแบบอะไรแบบตะมุตะมิเขาก็จิ้นอะคือเขาไม่รู้สิคือส่วนใหญ่เขาจะจับคู่ skin ใช่ไหมคะแต่แบบเขาก็ไม่ได้ตะปุตะมิอะไรตามแบบตามตามเรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็แบบ อ๋อไม่รู้สิมันจะเป็นการเบียดเรือไหมแต่ว่าถ้าเป็นเรือที่มีถ้าเป็นของอ่ายูริอ่ายูริละกันคือเขาเขาไม่ค่อยอินกับผู้ชายเท่าไหร่ไม่ไม่ได้รังเกียจนะแต่ว่าเออเขาเขาเขาก็ชอบแต่ว่าไม่รู้จะชอบอันไหนดี <laughs> ก็แบบส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบเสกผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงสวยคือแบบผู้หญิงเขาแบบมีความน่ารักโมเอะมากเลยอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้รังเกียจผู้ชายนะก็ก็จิ้นได้ค่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแมรี่กับเกอิชาเนี่ยหลักๆเลยเนาะก็เขาแบบสองคนมีความน่ารักกันมากส่วนถ้าผู้ชายเหรอ ผู้ชายในในด้อมนี้หรือเปล่าหรือแบบในด้อมไหนก็ได้ <laughs> คือถ้าเป็นในด้อมนี้เนี่ยก็ ถ้าผู้ชายเหรอ ไม่ค่อยจิ้นผู้ชายด้วยสิ เดี๋ยวนะเขาขอเขาขอนึกหัวสมองแป๊บนึงนะ ถ้าผู้ชายกับผู้ชายก็ อันนี้ไม่รู้ว่ามันได้ไหมนะคะ แต่ว่าเขาอะเออเคยจิ้นพี่เชบีอานกับพี่ฟ้าดูจิวนะคะ ทุกคนก็ อืมคือแบบเขามีความตะมุตะมิมากเลยเขาคือเขาไม่ได้จิ้นเป็นแฟนกันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาจิ้นเพราะว่าแบบมีความตะมุตะมิมีความน่ารักมีความแบบเอ็นดูเขาเขาเอ็นดูพี่มีอะไรอย่างงี้มากเลยอะค่ะ แล้วก็แบบคือไม่รู้สิตามตามอ่าหลักฉบับเทพเจ้าจีนก็ก็แบบเราเราก็เป็นลูกครึ่งไงเราก็ไม่สามารถจะไปอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามีอะไรกว่านี้อีกเขาก็ไม่รู้แล้วอะน่าจะเป็นโจเซฟกับพี่คาวมั้ง เหลือโคตรเก่าเออโฟกัสกับเกมแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ตอนนี้คือเราเจอเอมม่าสองคนเลยนะคะ ก็อืมเออวิธีการแก้ทางที่ง่ายๆเลยก็คือการซ่อมเก้าอี้สองอันค่ะทุกคนคือเขาเขาจะแบบเขาจะงงว่าจะไปถอนอันไหนดีอะไรเงี้ยนะคะ คือเอ่อมันถ้าเราซ่อมอันเดียวแล้วเราวนไปวนมามันก็จะมันก็จะแบบงงเราอะไรอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวขอเร่งแผลเลยละกันปล่อยฝั่งนะเขาเร่งเฟสกันไปค่ะเขาเร่งเฟสสองรอบแล้วนะคะ ก็ปล่อยเขาไป
ดีดีอย่านอกเรื่องนะ ต่อไปคำถามต่อไปนะ พี่ใช้ไอดีรองเครื่องไหนอยู่ ฉันไม่เข้าใจคำถามเลย
น่าจะหมายถึงว่าพี่ใช้ ไอ ดี รองอันไหนอยู่หรือเปล่า คือจริงๆนะคะ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ไอ ดี พี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางอันพี่ก็จะได้มาแล้วพี่ก็จะขายทิ้งหรือไม่ก็แบบพี่ก็จะเทรดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบางทีก็ไม่ใช่ ไอ ดี ของพี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบบางทีก็เป็น ไอ ดี แบบที่ปล้นชาวบ้านมา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ หรือแบบบางคนที่แบบเพื่อน skin ใหม่มาแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ยเล่นหรือเปล่า ฉันแบบฉันมี ไอ ดีแกเล่นนะ ฉันแกเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย รีวิวเปล่าอะไรเงี้ย แบบบางทีเขาจัดบ้านจัดอะไรให้เลยนะ คือแบบว่า รักมากขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เอ่ออันนี้ไม่รู้ว่าจะมีใครถามเองหรือเปล่า แต่ตอบให้เองเลยก็แล้วกันว่า เฮ้ยทำไมทำไมพี่ถึงใช้ภาษาเวียดนาม คือแบบพี่เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า ใช่ พี่เป็นลูกครึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นลูกครึ่งไทยกับจีนนะคะ ก็เอ่อไม่รู้สินะ ก็พี่เคยตอบไปแล้ว <laughs> แต่เอ่อจะจะตอบยังไงดีก็คือเอ่อพี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งจีนนะคะ แล้วก็แบบมีความสามารถที่จะอ่านเวียดนามได้นิดหน่อยก็อาจจะอ่านได้ไม่เยอะนะคะ บางทีก็จะแบบมีโมเมนต์ที่ว่าเอ้ยอ่านอะไรอ่านไม่ออก <laughs> เฮ้ยอย่าบังกันได้ไหมเนี่ย เออนั่นแหละค่ะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าฟอนต์เวียดนามมันสวยนะคะ คือเออมันมันก็สวยหมดแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีความแบบตะปุตะปิอะไรอย่างนี้มากกว่า ตะมุตะมินะคะ ก็อ่าจะแบบมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กมากเลยอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแล้วแล้วคือฟอนต์เวียดนามมันมีความค่อนข้างเป็นระเบียบด้วยนะคะ แล้วก็อ่าแบบเป็นเป็นฟอนต์ที่เขาอ่านออกด้วยอีกอืมมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะพอดิบพอดีเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็อ่ามันมันก็เป็นการตลาดอย่างหนึ่งที่แบบเพิ่งเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อกี้เลยทุกคนคือ มันก็เป็นการตลาดที่แบบเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาเวียดนาม คนก็เริ่มสงสัยอยากเข้ามาดูช่องเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยทำไมพี่ถึงใช้ภาษาเวียดนามมันก็เป็นการตลาดดีเหมือนกันนะเนี่ย
พูดมากจริงๆเลยเจ้าของช่อง ให้ตายเถอะนะ เธอเนี่ยตั้งแต่วันแรกแล้ววันนี้ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ
เออใช่ก็จริงทุกคนอยากรู้ไหมว่าวันแรกๆเขาเล่นเกมชาเป็นยังไงไปตัดคลิปไปเลย
การอะไรอย่างเงี้ยฉันให้เธอมากกว่า
สรุปแล้วฉันก็เป็นที่รองอยู่ดีสินะ
ใช่
หนูเล่นคุณแบบ ผีเสื้อว่าวมากเลยอะ
มันอยู่หลังไม้
รู้แหละเออ
เธอรู้ว่าอยู่หลังไม้ แต่เธอก็ยังเอาฉันมาใส่ไม้เนี่ยนะ
ขอโทษก็ ก็ก็
เนี่ย ก็ยังจะว่าวผีเสื้ออีกนะ ตอนนั้นกับตอนนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยเจ้าของช่อง
แต่ว่าเขาก็ชอบ skin ของคุณนี่ตลอดมาเลยนะ อุ๊ย มันจะคิมิโนโตะหรือเปล่า ฉันก็ชอบเธอมาเสมอนั่นแหละ ก็ไม่รู้สินะ ตั้งแต่วันแรกนะคะ เราเราก็เริ่มจากการที่เราเล่นแมรี่ main หลักใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็เริ่มคอนทำคอนเทนต์นี้นะคะ คือเขาเนี่ยชอบการจับคู่ skin มานานมาก เดี๋ยวว่างๆก็จะเอาคลิปที่เคยตัดต่อมาให้ดูนะคะ ก็เคยชอบการจับคู่ skin อย่างเงี้ยมาก่อนที่จะแบบอะไรอย่างงี้แบบนานมากๆเลย คือแบบเฮ้ย skin มันเข้ากันนะ เอามายืนนะ เราอยากให้ทุกคนรู้ว่า skin นี้เนี่ยพอมันเข้ากันแล้วมันสวยแค่ไหนนะคะ ก็พอเอามาปุ๊บเฮ้ยมันมันกลายเป็นว่าทุกคนชอบแล้ววันนั้นคือเขาเขาเพิ่งได้ iPad มาใหม่ๆ คือตอนนั้น iPad เก่าของเขาแบบค่อนข้างที่จะแหลกมาก สปอนเซอร์ iPad เข้าได้นะคะ <laughs> ตอนนี้อะไรก็เข้าเอาหมดแล้ว คือจริง ๆ แล้วอ่ะ คือมีคนถามเยอะมากว่าพี่คะพี่ใช้ iPad อะไรในการเล่นเกมจนแบบสปอนเซอร์ iPad เข้าฉันเถอะ คือแบบฉันตอบไปหลายรอบมากๆ คือแบบก็ก็ไม่ได้รำคาญแต่แบบว่าสปอนเซอร์เข้าฉันซะ
แล้วสรุปแล้วเธอใช้ iPad อะไรเล่นเกมนะ
ใช้ iPad Air ห้า ค่ะ Air ห้า นะคะ อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมคือเอ้ย เมื่อกี้ไม่รู้อ่ะ ขอโทษ ก็ ก็ ก็ไม่รู้จริงๆ คือตั้งแต่วันที่เราเล่นเกม skin นี้ครั้งแรกนะคะ ก็ ก็ยังชอบ skin นี้เรื่อยมาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะโอกาสไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ยังคงหยิบมาเล่นเสมอ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อตอนแรกที่ทำหรือคลิปล่าสุดไอตอนนี้นะคะ ก็ยังคงเป็น skin ของเกอิชาหมดเลย เป็น skin นี้ที่เราชอบตลอดกาลจริง ๆ คือแบบชอบจริง ๆ นะ ทำไมตอนนั้นฉันถึงมาเล่นไม่ทันกันนะ
วาสนาไม่ถึงไงล่ะ
อ้ายปากเสีย จะว่าไปแล้วคลิปครั้งแรกตอนนั้นกับตอนนี้ค่อนข้างแตกต่างกันที่ skill การเล่นมากๆเลยนะคะ ก็วันนั้นเนี่ยมีแต่คนขัดใจอะไรอย่างงี้ว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่เล่นเกอิชาแบบนี้พี่ทำอย่างนั้นอย่างนี้สิขออภัยด้วยจริง ๆนะคะ ก็เอ่อตอนนี้ก็เล่นเก่งขึ้นแล้วนะก็ก็แบบมีคนสอนให้นะคะ ก็ขอบคุณคนที่สอนให้มากๆเลยนะคะ ก็ทำให้เราเล่นเกอิชาเฉียบคมมากตอนนี้เขาก็ไต่ tier เกอิชาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนคือแบบคือแบบไก่ไต่ tier เกอิชาอยู่เลยแล้วคือทุกคนก็แบบถามถามว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบให้หลานคนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ เออตอนนี้นะคะเจเนอริสหายไปไหนแล้ว หูมันก็ขึ้นแถวนี้ไหนอยู่ไหนตรงนี้หรือเปล่า ไม่มี อุ้ยตายตายมันมีคนเดินลงมาให้ตีเองด้วยแหละตัวเอง <laughs> อ้าวกระเดอร์ลุกแล้ว อ่า ถ้าอย่างนั้นก็เสร็จฉันแล้วนะ จะว่าไปเขาก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่าทุกครั้งที่เขาเล่นประดับสิบสามเนี่ย เขาจะใช้ประดับซากุระไม่เสมอเลยค่ะทุกคน คือมันเป็นอะไรที่เขาชอบคู่กันมากจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะคะเกอิชาที่ออก skin คู่แล้วก็ประดับคู่อันนี้มาให้แบบ perfect สุดๆเลย เออหลุมอยู่กลาง map ด้วยนะคะ เอ๊น้องกาเรน่าจะอุ้ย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 จากประสบการณ์ที่ฉันเล่นซ่อนแอบมานานเอ้ย <laughs> เห็นนะคะคนดี คือแบบเขาค่อนข้างที่จะเล่นซ่อนแอบอะไรกับเพื่อนบ่อยค่ะ มันก็เลยแบบว่ามีการ เอ่อ มีความมองเห็นว่า เออเนี่ย แบบวิธีการมองออร่าใต้ตู้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันอยู่ไหนอีกคนนึงเนี่ย เอ่อ เซนริสอยู่ไหน อ๋อ นี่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 เฮ้ย ฉันเห็น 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 เปี้ยงหนึ่งที เรียบร้อยลูกเองคู่แล้วนะคะ โอเค ทำไมเมื่อกี้ฉันถึงไม่เอา เอ่อ เทเลเนอร์นั่งกลางนะ คือ อุ๊ย มีการคลานกลับมาด้วย มีการคลานกลับมาด้วย อ๋อ เล็งเก้าอี้ตรงนั้นไว้สินะ ตรงนี้ไม่ได้ถอน อ่ะ ถ้างั้นแกก็ถอนตรงนี้แล้วกัน โอเค เก็บสี่เรียบร้อยค่ะทุกคน จริงๆก็ยังมีอีกสองคำถามของ เอส ที Kraken แล้วก็ เอส ที Waffle ที่ยังไม่ได้ตอบเลยนะ
เดี๋ยวค่อยไปถามเอาก็ได้นะ
<laughs> นั่นสินะ ก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับการถาม คิว แอนด์ เอ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบลงไปแล้วด้วยเอ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะชอบแบบการทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า วันนี้เดินทางกันมาถึง หกพัน subscriber แล้วเนาะก็แล้วหวังว่าทุกคนจะเดินกันไปต่ออีกยาวๆนะคะ แบบพัน sub หมื่น sub แบบแสน sub อะไรแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ทุกคนเริ่มคิดถึงการที่เราสอนเล่นตัวละครอะไรแบบนี้บ้างกันหรือเปล่า จริงๆเขาก็อยากทำนะแต่ว่าคือแบบพอพอเห็นว่ามีคนที่เก่งกว่าเราอะไรแบบนี้แล้วมันก็ <laughs> ไม่รู้สินะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยขอโทษที่ลงคลิปนี้ช้าด้วยนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยหกครบ หกพัน sub แล้วมันมันดีใจของเราแล้วแบบอยากจะทำทุกอย่างให้มัน perfect ที่สุดนะคะกับแบบทั้ง skin ทั้งการถามทั้งอะไรนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยแล้วแบบสองวันก่อนที่ลงคลิปเนี่ยพี่เป็นไข้ค่ะ คือแบบไปมหาลัยตอนเช้าพอพอที่แบบพอตอนเช้าก็คือกำลังดีๆอยู่เลยพอกลับมาปุ๊บเอ้าไข้ขึ้นซะงั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าใช้เวลาพักฟื้นสักหน่อยนะคะ แล้วก็ทำการกลับมาพากย์คลิปให้เหมือนเดิมสำหรับคำถามของใครที่ไม่ได้เข้ามาในนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คืออันนี้เนี่ยพี่พากย์เอาไว้ล่วงหน้าเอาไว้ แล้วคือบางคนที่ถามมาแล้วคือเราตัดไปแล้วเราพากย์ไปแล้วก็พากย์ใหม่ไม่ทันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากที่มากันถึงขนาดนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
시작할 크리스마스 이브.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never bad.
오늘은 특별한 날 그 누구도 훔칠 수 없어. 그림자들이 날 덮쳐.
Let me sing a Christmas song.